เยอะกว่านี้ก็ต้องไปดูศูนย์ป้ายแดงแล้วสำหรับฝูง X Series สี่ ประตู มัดร่วมมาบังพี่แล้วป๋ายะเอาใจพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมอ้าวก่อนอื่นทักทายกันครับ สวัสดีครับป๋ายะบ้านท่ารูปหล่อใจดีครับมื้อนี้จัดรวมฝูง สี่ ประตู X Series ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม มัดร่วมอยู่บังพี่ เริ่มจากสีแรกก่อนครับ สีดำนะครับหล่อดำดุแบบไม่เกรงใจใครนะครับ มาพร้อมกับ Mac X Series เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ ห้าหมื่น โล เป็นรถปี สองพันยี่สิบสาม จ้ะนะครับผมสวยๆเลย ออปชั่นต่างๆนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ต่างกันแค่เลขไมล์ต่างกันแค่ปีนะครับ แล้วก็พวกประดับยนต์เล็กๆน้อยๆแบบนี้จะต่างกันนะครับผม บางคันมีบางคันไม่มีเนาะ อ่า สวยกิบสวยกิบ เอ้ากระบะไลเนอร์สวยงาม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับผมมีจอกล้องถอย ออปชั่นครบเยอะจัดเต็มนะครับ ปี สองพันยี่สิบสาม หล่อดำดุนะครับผม อ่า นี่สวยงาม รถรับประกันเลย ไม่เฉี่ยว ไม่ชน ไม่ตำ ไม่ตีลังกา ไม่พลิกคว่ำจมน้ำแต่อย่างใดนะครับผม ตรงนี้มาดูได้เลยนะครับผม ถัดมาอีก สาม คัน เป็นสีขาวล้วนนะครับ ดูที่คัน เพราะว่าต้องดูเลขไมล์นะครับผม ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ ไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ใครชอบใครถูกใจคันไหนก็จัดไปเลย ยางเป็นยาง Bridgestone นะครับผม คันนี้ปี สองพันยี่สิบสอง เลขไมล์ สองหมื่นสามพัน โลเท่านั้นเองนะครับผม สวยๆเลย ฟรีดาวน์ ฟรีจอง ฟรีจัด ฟรีโอน และส่งฟรีถึงหน้าบ้าน ค่างวดแค่หมื่นเดียวเท่านั้นจากพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ถัดมา มาเบิงหลายๆคันนะครับ เบิงไป แค่นี้เบิงเอาเบิงฟังนี่น้ำ สวยๆ คือกันหมด ต่างกันแค่ปีนะครับ ปีอันนี้กับปียี่สิบสองเด้อนะครับ ปียี่สิบสองคือกัน ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันคือกัน พวงมาลัย multifunction กุญแจรีโมทคือกัน อันนี้ไมล์สองหมื่นโล อันนี้ไมล์สองหมื่นโล อันนี้ไมล์หกหมื่นหนึ่งพันโลนะครับ หกหมื่นหนึ่งพันโล นี่ ปียี่สิบสอง ถัดมาอีกหนึ่งคัน สีขาวคือกันนะครับผม คันนี้ใส่แม็กจัดส่งไว้แล้ว เป็นล้อเวลนะครับ พี่น้องสามารถเลือกได้แม็กได้เลยเด้อ พี่น้องเลือกมาอยากเอาแม็กอีหยังที่ อี สามเจ็ด อาร์ พี วัน ซี แปด อาร์ อี สามศูนย์ ใบพัดล้อเวลโชกุน จี ที อาร์ อาร์ ที จี เลือกได้หมดแล้วแต่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับผมเอามาเบิ้ง คันนี้เลขไมล์อยู่ สี่หมื่นแปดพัน โล ปียี่สิบสองคือกันนะครับผม ปียี่สิบสองคือกัน เบิงภายนงภายในนะครับงามๆรถแทบไม่ได้แตกต่างหยังกันหรอกครับ ต่างกันแค่เลขไมล์นะครับ จัดไปนะครับ อยากได้คันใดไม่หน่อยไม่หลายแบบใดแจ้งมา มาเบิงรถมาลองขับรถก่อน มาคันไหนถูกใจคันไหนกับราคาพูดคุยได้ต่อรองได้ เพราะว่าป๋ายะใจดีป๋ายะจัดให้ผู้ใดชอบคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ให้กำลังใจกันพิมพ์คำว่า โคตรสุด โคตรสุด โคตรสุดป๋ายะใจดีป๋ายะขวัญใจคนจนป๋ายะของแท้ กดแชร์ไปเด้อพี่น้อง เอฟ ซี เด้อแจ๋ว